สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้ มีรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้กล้องพาดูเลย นะครับเป็นรถเก๋งขนาดเล็กกระทัดรัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับเรามาเสนอกันในรุ่นของ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Gear Auto ปี สองพันสิบสอง นะครับมาในราคาเพียงแค่ สามแสน กับ เก้าพัน บาทนะครับผมตอนนี้ก็คือมีเป็นโปรโมชั่นส่วนลดนะครับรับส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับผมถ้ารับส่วนลดกลับบ้านไปก็จะเหลืออยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มชมด้านหน้ากันได้เลย คันนี้นะครับผมรถเดิมประวัติดี นะครับ อ่าเป็นรถบ้านซื้อเข้ามือหนึ่งป้ายแดงนะครับผมเป็นรถบ้านซื้อเข้ามือหนึ่งป้ายแดง นะครับอ่าแล้วก็รูปร่างของตัวรถก็ตามที่แจ้งไปนะครับผมเป็นตัวเล็กกระทัดรัดสะดวกสบายอ่าหรือว่าจะเป็นเหมาะสำหรับ ท่านผู้หญิงที่จะมาใช้รถนะครับด้านหน้านี้คือรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาแล้วมีเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ อ่ะมาดูทางด้านเรื่อง ล้อแม็กกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ของ Swift เลยนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนยางนี่คือ เป็นยางปี สองพัน เท่าไหร่เอ่ยที่ดูข้อมูลมาน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับอาจจะอยู่ด้านใน ดอกสวยๆเต็มๆเลยนะครับ อ่ะมาดูกันต่อ แล้วก็สำหรับกระจกมองข้างนะครับจะมีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก อ่าแล้วก็มือเปิดนะครับจะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกทั้งสองด้านนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ท ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูแผ่นเพจกันแผ่นเพจด้านล่างเลยนะครับ รถคันนี้ต้องย้ำเลยนะครับว่ารถเดิมสวยจริงๆนะครับ เออไม่มีร่องรอยการเคลมสีมาเลยอันนี้สีเดิมๆบางๆเลยนะครับเนี่ยประวัติดีจริงๆไม่มีร่องรอยการเคลมใดๆมาเลยนะครับเราก็เลยกล้าที่จะให้ดูทุกจุดอยู่แล้วเพราะว่าของเราก็คือสวยนะครับเป็นรถบ้านด้วย ท่านใดที่หารถบ้านอยู่ก็แนะนำเลยนะครับเป็นคันนี้เลยครับผม อ่า อ่าก็สำหรับคันนี้นะครับ รถบ้านก็ลองชมกันว่าสวยขนาดไหนเป็นรถบ้านที่เราได้ทำการคัดเกรดเข้ามานะครับ มาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูด้วย อ่า อ่ะแล้วก็เรื่องน้ำมัน นี่รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันด้านหลังก็พื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ
พับเบาะได้ด้วย
อ่า
ไหนพี่ฟุกพับเบาะตรงนี้หน่อยครับ ให้คุณลูกค้าเขาได้ดู
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
กันนิดนึง
อันนี้ก็ดึงแล้วก็พับไปได้เลย นะครับ
บนนู้นอย่าพับครับมีกล้องอยู่
อ๋อเนี่ยเบาะมันก็พับได้ทั้งสองด้าน
อ่าแต่ว่าฝั่งนี้มีกล้องอยู่นะครับ
นะครับ ใช่ครับผมก็คือรีวิวให้ดูกันนะครับมันพับได้ทั้งสองด้าน แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ถอดได้ก็ถอดเก็บไว้บ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาติดรถไปด้วยก็ได้ อ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวมาดูปุ่มกันก็เป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกคล้ายๆที่ตรงมือเปิดประตู นะครับเปิดปิดง่าย อ่า อ่ะด้านท้ายก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันต่อ รถเดิมๆนะครับภายในก็คือเป็นเบาะผ้า นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปิดดูกันนะครับ ก็จะมีเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมปุ่มสตาร์ทกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวเซ็นทรัลล็อกด้วย อ่าพวกกุญแจอะไรเนี้ยก็ได้มาครบอยู่แล้วนะครับ
เนาะ ไปดูบนรถกันดีกว่า
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมภายในพร้อมๆกันว่าได้มีออปชันอะไรกันเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผมไปเดี๋ยวไปกันเลย อ่ะครับผมก็สำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาชมออปชันกันนะครับเดี๋ยวดูออปชันเรื่องของ เลขไมล์กันก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวปรับเบาะให้ดู สำหรับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบสอง เป็น รถที่ปี ที่ผ่านมาหลายปีแล้วอ่าแต่ว่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโล หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับถือได้ว่ารถสวยมากๆเลย อ่า สวยมากแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชัน นะครับ แล้วก็ของเดิมนะคือมันเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับรุ่นเนี้ยแต่ว่านี้น่าจะมีการหุ้มหนังให้ใหม่แล้วดูสภาพยังใหม่อยู่เลยแล้วก็มีเป็นถุงลมนิรภัย ทั้งสองด้านนะครับอันนี้คือเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้ก็จะได้เป็นพวกปุ่มสตาร์ทอะไรพวกนี้ที่ว่าคุณลูกค้าได้เห็นเมื่อ ตอนที่ก่อนจะเข้ามาดูข้างในนะครับ แล้วก็กุญแจ นี่เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมาก นะครับกุญแจได้ดอกรีโมทแบบนี้สองดอกครบ นะครับ อ่าแล้วก็ดูคอนโซลกลางกันต่อ คอนโซลกลางนะครับวันนี้ระบบแอร์ช่องแอร์แล้วเครื่องเล่นเครื่องเล่นจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม อ่าเชื่อมต่อวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม พวกเนี้ยนะครับระบบแอร์สามารถปรับ auto ได้หรือ ปรับเป็น manual เองได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นช่อง ยู เอส บี เสียบอะไรพวกเนี้ยทั่วไป อ่าเสียบชาร์จไฟ ได้นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี อ่าครบๆเลยแล้วก็ช่องวางแก้วช่องใส่ของใส่เศษเหรียญพวกเนี้ยนะครับ ครบ อ่าแล้วก็ระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ ออโต้ อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้ประวัติดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเรารับชมกันต่อที่ด้านคอนโซล ว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่า อ่าไม่มีร่องรอยใดๆนะครับแล้วก็รถคันนี้ทางเราเช็คให้แล้วนะครับเช็คศูนย์ของของทางเรานะครับเพราะว่ารถมาหลายปีแล้วนะครับ warranty ศูนย์มันก็คงไม่อยู่แล้วแหละอ่าเรามีศูนย์บริการเราก็ทำการเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องฟิล์มของเราหยิบ เอกสารออกมาให้ดูนะครับหยิบคู่มือแล้วก็ book service ออกมา อ่าอันนี้คือเป็น book service นะครับยังอยู่ครบ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับพวกกรมธรรม์เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะครับคุณลูกค้าเป็นรถบ้านซื้อเข้ามา อ่าเดี๋ยวช่วยกันอ่าโอเคครับ คู่มือประจำรถ อ่าก็คือเป็นคู่มือบวกกับ book service ก็คืออีกเล่มหนึ่งที่ได้ดูเมื่อข้างต้นนี้นะครับ อ่าของ ซูซูกินะครับยังอยู่เราก็ยกให้หมดเลย นะครับ อ่า
อ่านะครับเดี๋ยวพาดู
อ่ายังอยู่ครบนะครับผมยังอยู่ครบนะครับ
ฝ้าฝ้าเพดาน
เดี๋ยวลองดูฝ้าเพดานด้านบน อันนี้คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขา ก็เอาไว้มาอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะเอาไว้เงี้ยมีก็อาจจะเป็นเรื่องเอกสารพวกนี้เดี๋ยวเราอาจจะเดี๋ยวจะมีพนักงานเข้ามาเก็บลงเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านเพิ่งจะซื้อเข้ามานะครับ อ่าทางด้านนี้มีกระจกมาให้ด้วย อ่าแหละ ฝ้าเพดานสะอาดอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยเจิมหรือเปล่าบางๆเลยเนี่ยแต่ว่าเราทำสปาให้แล้วนะครับที่เหลือก็ไม่ช้ำนะครับไม่ช้ำอันนี้เบาะเป็นเบาะผ้ารอบๆคัน นะครับเป็นเบาะผ้ารอบๆคัน ลายเบาะก็สวยนะครับลวดลายสวยมากๆเลย พื้นที่ข้างหลังก็ กว้างพอสมควรนะครับกว้างพอสมควร อ่าโอเคก็เดี๋ยว ภายในก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมเครื่องยนต์กันนะครับ ก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับผมวันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสุด ประหยัดน้ำมันนะครับผมขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อันนี้ก็รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ แล้วเรียบร้อย อ่าสวยๆเลยนะครับผมห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ อันนี้รถไม่เคยเคลมมาเลยนะครับรถไม่เคยเคลมมาเลยด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายนะครับรถไม่มีแปะหน้าแปะท้ายอะไรมาเลย นะครับ นะห้องเครื่องนี่สีเดิมๆเลย อ่ามีระบบเบรก เอ บี เอส มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับส่วนเลขตัวถังจะอยู่ทางด้าน เอ่อ ด้านหน้าขวาอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเรียกไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะโอเคครับผม ก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Gear Auto ปี สองพันสิบสอง นะครับผมราคาเพียง สามแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับแล้วเป็นรถยนต์ที่ขนาดเล็กกระทัดรัดอีกหนึ่งคันนะครับและคือรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย ยุคนี้น้ำมันแพงนะครับหารถที่แบบประหยัดประหยัดเลยคันนี้ก็ถั่วเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับที่ว่าได้ลองไปลอง test drive กันมานะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีส่วนลดให้อีก สองหมื่น บาทนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่าตอนนี้มีเป็นโปรโมชั่น เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟรีดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็ฟรีดอกเบี้ยสูงสุดถึง สิบสอง เดือนด้วยกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นจะมีอะไรมาให้รับชมกันก็ ฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ